ส้มบ่
ชม
อลิสมักกินแต่พอดีเลยงามเลยเด้มักจังซี่แหละพี่น้อง
พอแล้วเนาะ
ควันก็ตั้งไปหาแต่เจ้าเนาะ
นะกกตั้งเต็มปลังทุบ
ให้อลิสพาไปเอาใบอันนี้คือผักหยังอลิสตัวที่เฮาสิไปเอานี่ฮะ
โอเค
ฮะ
กุตราง
ตะดังอาสิไปทางนี้อีกบ่นี่
กุตราง
ฮะ
เอานี่ก็ได้นะ
โอ้อันนี้เคินใบมากอีหยังนี่บ่หมากไฟแม่นบ่ส้มส้มบ่
ชม
เป็นคือกันเนาะนี่เนาะ
อืม
โอเคคันเป็นแล้วตัวนี้อืมไป Let's go บักนาวไปพี่น้องได้ใบส้มแล้วเอาสิคั่วปลาซะก่อนเอาสิเอาแต่ปลาข้อสองตัวนี่แหละมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเที่ยงอลิศนี่แหละโอ้รถไถพ่อพ่อจะได้น่ะเนาะเพิ่นสิมานั้นบ่เพิ่นสิมาพี่เลยบ่
เอา
อืมเฮ็ดทางมาพี่เลยเออเอาใส่
ถ่ายเลยยังไม่ทันถ่ายนำนะ
ล้างก่อน เออยังคั่วก็ใส่หน่อยนึงหยดๆหน่อยนึงเอาหมกเผ็ดด้วยซะเอาเผ็ดใส่เอาเผ็ดมา
บ่แม่น
ฮะ
มันไปโจดเอาไป
เจาะเด้อไว้คั่วบ่ได้ใส่น้ำหลายได้คั่วเลย
บ่แม่นหายแห้งแล้วค่อยใช้เพชร
บ่แล้วใส่เลยใส่เลยคั่วเลยมันจังบ่คาวเบิ่งได้ค่อยๆได้ทึมลงใส่ไฟนะบ่แห้งละอืมเอาซ้ำที่เราอยากใส่นั่นแหละแกงปลาเด็กน้องนี่ปลานี่แซ่บๆเนาะแซ่บๆอร่อยอร่อย
จุกสิจะเตะแต่
<laughs> อืมมะเผ็ดจากไร่จากสวนมะเผ็ดธรรมชาติอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่สารเคมีทั้งหมดไปใส่แล้วนางมิกบัดนี้ส่วนไปเอาหมกบวบเพิ่นบ่ไปแต่จักเพิ่นไปใช่อีกแล้ว
นี่เพื่อน
หึเออเห็นนั่นละ เฮาบ่มีครกบ่มีสากเด้ อย่าได้พาบ่เอาพาบ่ ฮะ
อ๋อแบบนี้ก็ได้
แบบนั้นก็ได้เนาะ
อืม
นี่พี่น้อง บ่มีนั่นต้องเอาไปเหนียว
วิชาการอเล็ก
อืม อืม
โอ้เอาแนวนั้นเลยเนาะกด
อืม
บาดมือเลย
บาดมือที่
เสียโชมเนาะ ขดองลดลดจัง
อลิสมักกินเผ็ดบ่ มักอาหารมักเผ็ดๆแน่นอนเลยเนาะ
อืม
โดย
โดย
อืม
ลืม
โอ้คือแม่เพิ่นเว้าอีหลีเนาะ
ฮะ
คือแม่จะเว้าอีหลีว่าเวลาเฮาสีแข้วแล้วมันปากมันสิอ่ำๆ แต่พอดีเลยงามเลยเด้ มักจังซี่แหละพี่น้อง อืม
ก็บ่เคยถูกมันเจ้า
<coughs> ถูนี่
ถูกถูกกกไม้
บ่ฮู้ บ่ฮู้ซ้ำจักแบบใด หากก็ไม่เห็นเจ้าถูนี่แล้ว ก็สังเกตมาดนอยู่ว่าเอ้า เป็นหยังแข้วแถวชนบทนี่ผู้สาวบ่ผู้เฒ่าบ่คือว่าขาวอ่ะ
ที่จริงเขาท่านะ
อืมที่จริงเขามีแนวสีแข้ว แนวกัดให้มันอ่า แข้วขาว
แขวขาวสาวงาม
อืม เวลายิ้มมีเสน่ห์เลยติ้ว ยิ้มบัดใดเลื่อมตาบัดนั้น จนแสบหัวตาแข้วขาวพุ่นเนาะ
กระแหน่งกลอก
<laughs> อันนี้คือใบมะไฟมันบ่นี่อลิส
โดย
อืมใบมะไฟ
หมกไฟบ้านเจ้าเอิ้นไหน รัว
กันโอเค
อิหยัง
โอเค เอา
<laughs> กันรอ
ฉันรู้มะไฟ
เขาลืมเลยภาษาเขา
เอาบ่ลืมภาษาเจ้าของอีก
แต่ก็ แต่แม่นหยะปลัว
หยาบลัว
เนี่ยปรัว
หน่อเมนหยาบลัว
แต่แม่นเนาะ
บ่แม่นเด้แต่แม่นอีก
กันนะกีนักเรากันเรามันลวง
ลวง
ลายลวงปลัวลวง
ปรวงไหน
ปรวง โอ้กระดัง
<laughs> มันนี่ภาษาตรีทางไอ้ เซโปนนี่ซะ
บ่จื้อคือกัน หยะปลวงจัง
เนี่ยปรวง
รับลายปลวง
อืม ต่างกันเนาะเอาใส่
อืม
อืมปะ คักบาดนี่ พักดิ เกลือใส่พอประมาณปรุงนั่นเลย ได้
พอเลยเนาะ
อืมเป็นนัวเลยสะ
น้องเอ๋ยน้องนาง
โอเคใส่ตำลัง
ใส่ตำ
เคย
ใส่เลย
ลังบ่
เคียงข้างอยู
เอาหาที่ใส่หมกบวบอยู่นะ
่
อืมใส่ตำลังก็แล้วแต่เจ้าสูตรเจ้าอันนี้เด้ หืม
โอ้เอ็ดเอ็ดเด่นอันไหนจูปะ
เจ้าจะเอามือบ่เจ้าก็เอาลายแทนนางมิกอืมโอ้เออแล้วมันเอามือ
อ่า
อ่าเดี๋ยวขึ้น
แล้ว เอาเนาะสินี้เนาะเอาน้ำใส่จักหน้อย
จะหมดบักครัว
เออก็
โอ้ก่อน
เอาคั่วเอาคั่วเลย
อุยสิปัด
ไหม
นกบ่มีนกเนาะ
อืมได้
อืมแปะใช้น้ำนั้นแหละ
เอาไฟบ่เอาไม้บ่
อุ้ยปัดแล้วคือไฟมอด
เอ็ดลวงกะตีกะตีนี่
อีตะลวงอื้อบ่ไหวละแสบตาเอาให้หน่อยอีตะลวงให้หน่อย
ไปลวงไปลวงตกไกลมาแก
ทำไม
เออ
ไอ้ตุกเลยนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอยู่หลังงมหาอยู่พี่เลย
เออ
คักนะคอยบรูกับบรู
ตอยบรูเนาะคั่วปลาก่อนเลยพี่น้องเด้อ
จะไฟสิได้เป็นผัวลิ
นั่นเลยจังวะจักไผสิเป็นผู้โชคดีโชคหายบ่โชคดีอลิ
โชคหาย
<laughs>
ว่าอยู่กำลังสิเว้า
โชคหายนะย้อนเจ้าหายแม่นบ่
ฮะ
คันผัวไปลิ้นสาวละหายเนาะ
เออเนาะดัก
<laughs> ถ้าคันสมมุติได้ผัวบัดผัวไปลิ้นสาวเฮ็ดแนวใดซะอลิอลิอยู่เฮือนเด้ออลิไปให้นะแม่เด้อค่อยไปกินเหล้ากับหมู่ก่อนแนวนั้นบ่
อืม
มักบ่แนวนั้น
มักผัว
<laughs>
มักคนแบบนั้นบ่
มักคนแบบนั้นบ่
บ่มัก
บ่มักมักแบบใดไปให้ก็ไปนำกัน
โดย
อืมมักไป
ซักเครื่องก็ซักซอยกันเนาะ
ช่วยกันบ่ซักเครื่องกะให้ผัวซักนำบ่
บ่หาชักเอง
ซักเอง
เจ้าซักเองเลยบ่โอ้เกือบเกือบเกือบ
อืมจะปอ
เพื่อบ่ได้กินเนาะ
โทษโทษโทษ เกือบบ่ได้กิน
อืมตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยคักเอ้ยแนวนี้ซื้อมากินมาให้อลิสเฮ็ดกินอยู่ให้พี่คักจักหน่อยเนาะ
ไปอยู่นะ
มื้อใดลงให้เกี่ยวข้าวให้แล้วบอกอ้ายเด้อลิสเด้
ยังสามมือสี่มือ
ยินบ่ เออเจ้าลงมาเจ้าก็บอกแหละ
มืออื่นบ่ฮู้
มื้ออื่นมื้อมันศีลมื้ออื่น
มือฮื้อพุ่นน่ะ
มื้อฮื้อแล้วลงบ่โอ้คือสิได้มาอยู่ดอกค่ะเฮา
เฮาบ่ทันได้มื้อนะ
เลาะแหละๆแถวนี้แหละตามติดวิถีชีวิตน้องสาวเพิ่นนี่ล่ะ
ให้
เฮ็ดให้จนแล้วจังเมื่อเนาะ
ปั่นเข้า
เห็นบ่ ปั่นเข้าก่อนเนาะ
เออน้ำเจ้า
เอาก็เบรกเข้าก่อนสวยเจ้าให้แล้วก่อนจังเมื่อ ถ่ายคลิปเจ้าคู่มือคู่มือเลย ได้บ่
ได้
โอ้พี่น้องเอ้ย จบบาดนี้คัก ลึเลยได้บาดนี้ได้
ใช้น้ำบ่
เออเชื่อน้ำเลยพ่อ
เออใส่น้ำเลยบาดนี้ได้
บกล้นมันไหลก็ยัง
พอแล้วบอกเขาล้นก็ได้สุกแล้ว
มันสิเปื่อย มันสิมุน
เอาน้ำใส่เอาน้ำสะอาดนะเด้อ เด้อสะอาดนั่น อืมนั่นละ ลองใส่
พอบ่
พอพอพอน้ำหมกบวบอีกอืมได้บาดนี้ มีแต่รอท่า
กินไปบัดชด
ให้มันฟด เนาะ แล้วก็เอาหมกบวบเอาเอาหมกบวบมาล้างบาดนี้ ใส่หมกบวบฮะ
เอา
ปาดก่อนบ่ ปาดก่อนบ่จังล้างบ่
ตะเบินมาพนงปัง
นี่ใส่นี่แล้วนี่
ตะเบิน
นั่นแหละ
ตะเบิน
เอาเต็มนั่นก็ได้ อืม นี่นี่เลย ได้บ่
บ่หรือกระเตอได้เลย
ควันแล้วนี่
เอาควนควนมานี่ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ฮะ สิเอามือบ่
เอาบ่เอาพากันบ่
โอ้เพิ่นสิเอามือเด้พี่น้องเอ้ย คักเนาะ อันนี้นี่ อันนั้นจังล้างบาดเดียวก็ได้อลิส เจ้าปาดก่อนจังล้างบาดเดียว
เผ็ดเนี่ย
โอเคบ่เออ มึงได้ถกออกไกลๆได้จนได้นั่งมิกไปนั่งแล้วพอแห้งแล้ว
คนหมดคืน
เสียบดากอีกแล้ว อ้าว อืม ในเรื่อง บ่หมดก็ได้ที่
พอแล้ว
อืม เออพอ
มันสิเต็มมันสิเต็มหม้อก่อน
มันสิเต็มหม้อโอเค ให้เอาผ้ามา
เราเฮ็ดก่อน
อ่ะ อืมปาด
ครับ ของแคลมาปรับ
ปาดมักสิบเลย
อืมปรับหมักชิดเลย จนอันนั้นเนาะจนดอนเนาะผิวเจ้าเนาะ
ดอนนี่ยังพิวนั่นนะ
เออ ฮะ ท่าบ่ท่าครีมท่าครีมขาวบ่
จุด
เออ
โอ้
ทาบ่หรือบ่ได้ทา
บ่ได้ท่าที่ ท่า
มีแต่อบผิวซื่อเลยว่า
เออเบิ่งเซอร์ละสองชั้นสามชั้น
บ่ อบผิวนี่บ่ได้พา ทาเป็นสิไป
ผิวผ่องใสผิวธรรมชาติเลยนะ
อ่า คนในอันนั้นบ่แม่นแบบนี้ คนนั้นใส่ครีมใส่เคมีนั่น อันนี้แม่นอบผิวโดยเฉพาะ จากธรรมชาติล้วนๆนี่
ไหวเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะปับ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 
รวดเร็วทันใจ
อืม พูนพูนพูน พูน
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้จะได้กินแล้ว
อืม
อาหารแซ่บ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ๆเรียบร้อยอ้าวล้างมานี่
เดี๋ยวละลาย
อืมนั่นละโอเคให้มันฟดก่อนบ่โอ้เช็ดเช็ดเช็ด
อืม
เดี๋ยวบ่ได้กิน
อืมพี่ทำกันแล้ว
มาอยู่ในขั้นตอนกำลังฟดแล้วพี่น้อง
ตะมอกสปัวมั้ยตะมอกสปัว
ฮะ
ตะมอกสปัวมั้ย
กระดาตะลุ
สปัว
จิบัวจิบัวนี่แหละ
ผู้บ่าวเหรอแฟน
ก็
ภาษาปรีแถวชายแดนเมืองสิโปเขาว่าสปัว
ทางนี้ว่าไหนทางนี้
จะเปล่า
ผู้บ่าว
บ้าวนี่คือกัน
อืม
โอ้ยควันน่ะอลิเอ้ยควันเข้าตา
แถวนี้เขาเจ้าเว้านำภาษาเฮาหลายแล้ว
อืมลงถอกลงเลยอลิศ
มีน้ำ
น้ำบ่เอออย่าให้น้ำมันลงเลยอืมเรียบร้อยจากนั้นน้ำหมกบวบนี่หอดขั้นตัวเทิงไปแล้วเนาะเราทาแต่มันฟดมันสุกแล้วก็ปรุงปรุงแล้วก็กินแซ่บๆปลาเฮานี่แหละมันจะสุกทันบ่ปลาเฮานี่
ปลาเลย
อืม
ปลาปิ้งนี้
อืม
ท่านเอาอันนั้นแล้วก็สุมไฟขึ้นแห้งๆแล้ว
เอาทานพึกสิเนาะ
รอท่านเสื้อข้าวเดียวก็ชุบ
เบ้าคักเนาะนี่ผักบัวอยู่นี่เลยโอ้มาตอนนั้นนี่บ่ได้งามป่านนี้มาบัดนี้ละงามเลยเนาะ
อืม
งามคือเจ้าของสวนเลยเนาะ
อืม
โดย
โดย
อ่าส่วนหลายนี่ปลูกก็บ่ได้กินเนาะคันบ่มาให้แล้วแม่นบ่ได้กินปลูกป้าไว้เบิ่งผู้กกจนด้อยหมดไผปลูกนี่อลิศบ่แม่
แม่ฮะ
เออแม่ปลูกเนาะแต่อลิศเป็นคนเด็ดเนาะไปได้มาแล้วผักหอมล้างน้ำอันนี้ ผู้น้องนี่ก็เก็บมักเดือยอยู่นั่นล่ะ เอ้า เก็บเดี๋ยวเอาเมื่อต้มอยู่เฮือน จะได้ต้มหรือบ่ อืม
เป่าจิบ่ได้นะ
อืม เอามาขะล่นนี้
อะแดง
ขะล่นนี่จักน้อย อืม
เป็นเนาะดิตาตาเนาะ แค่ดู พอเอาผัวแล้ว
เอียนเนาะตาจาเนาะสบาย แม่นบ่
อืม
ป่านี่ข้าวเถอะ
ข้าวบ่
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวหมดเนาะ <laughs>
กกต่างแต่ปลังตุก
เพิ่นว่าว่าอัน <laughs> ขวดเข้าตาพี่ให้ไปทางพุ่น
เออ ไปทางประตู
เออให้มาทางพี่เพิ่นว่า อันนี้แม่นบ่น่ะ
อะไรคักๆเราเพื่อเอามารถ
อืม คันไปจะได้ความฮักละมาทางบ่ตุกสิบ่
บ่แม่น
เอามาทางอลิสแขนความหักเนาะ
เป็นสูตรเนาะ เขาเจ้าผู้เฮ็ดทางได้เนาะ กำลังมานะ
บอก เขาจะมากินข้าวอยู่ที่ตุ่ม
บางที <coughs> กำลังพากันย่างมา ชีมดูเด็ด
โอ้ยยัง
ยังบ่สุกบ่น่ะ
หัวปลายังอือเลยอยู่
ปลายังเออเลออยู่โอ้ยมันเปื่อยมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะสุกแล้วนั่น ปลามันสุกแต่คั่วพุ่น เอาแป้งนัวลงมาใส่
มาจี้ใช่ดูกอง
ควันก็ตั้งไปหาแต่เจ้าเนาะ
นะกกต่างเต็มปลังตุก
<laughs> เนี่ยก็เว้าในใดเว้าใหม่ภาษาเจ้าเกาะ
จะในกอกต่างจะได้ปลังตุก
เออจุในเกาะกับปรังจุในปรังกับตรุบ
ในกลางกระตุก
โอ้ นั่นเนาะ เปเป็นลาวได้วันไหน
หมดตึกคือกันได้เหรอ
ทางนี้แบบว่าไปเวลาทางนี้มันมันมีภูนะเอออันนี้ควันหายไปทางโน้น
เออ เออ
<laughs>
ทางนี้มีผู้
อืม
เออควันควันเอาไปทางพี่
อ๋อเมียเมียนายแล้วก็
มันหลับไปเลยมันหลับไปทางโน้น
เออ ลัดมาทางพี่
อืม
นั่นคือสูตรเพิ่นเนาะ
ทางนี้มันมีผู้ได้เหรอ เป็นเราภาษาพญาน้อย
อืมได้มานำไผนี่ภาษาย่อยนี่
อืม
ได้ตัวเอง
เว้าเองเนาะ
อืม
อืม พอละอย่าคนหลาย
ชิมเลย
ชิมเลยได้แล้วนั่น
โอ้โหโลปะเด้
คิดว่าสิสดเลย
เอาเห็ดน้ำบ่ได้เด้
เป็นไงเลย
เผ็ด
เตรียมบ่
เผ็ด
ยังบ่
เดี๋ยวคักเอาบ้านนี้
<laughs> ยังบ่ได้รสชาติ
รสชาติก็ปรุงอีก ขาดเกลือบ่แป้งนัวบ่ใส่ แซ่บบ่
อืม
อร่อยจัง
เป๊ะ
เปี้ย
หนาวดัง
นาวดา
เอาก็ได้ เต็มโบ้งโลดคะแนนกูจัก
เอาเกลืออีกบ่
ให้ว่าเราเตรียมบ่อย
อืม โอเคเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้นอแล้ว
ปรุงออก
เอา
อันนี้เดี๋ยวตะวันเจาะกันไหนเด้
ได้แล้วใส่แล้ว
เจาะนึง
เอามา ปิ้งปลาเฮา
โก้ยดินเด้
สุกแล้วบ่นะ
สุกแล้วโอ
ชุบแล้ว
อืมโอ้เค
ตัวนี้ชูกำลังเด้อตัวนี้เด้อ
ดังไฟกันนี่อลิเด้อ จุไฟเฮาสิ ดังไฟปิ้งปลาได้บ่นี่เด้
อ่างเสียเด้
อืม
อุดมสมบูรณ์เนาะแนวกินเนาะ
บ่ได้อยู่ได้กินเด้
ปลาสูตรได้นะ
ปลาสูตรบ่แล้วล่ะซะต่อไปเนี่ยครูบ่ได้สูตรแล้ว
เออ
ปลาสูตร
แล้วเท่านั้นละ
อลิสปิ้งปลาก็เฮ็ดอันนี้บ่ เอาไม้เสียบซะก่อนบ่ให้มันแข็งๆก่อนบ่
แค่น้ำบ่เสียบนะมันหักก่อน
อืม เอาให้ให้อลิสปิ้งปิ้งน่ะนะลองใส่บ่อลิสเด้ บ่แม่นบ่ฟ้าวใส่เด้นี่นี่นี่มานี่ไม้ปิ้งนี่
อ๋อ
เออให้อลิสนี่ปิ้ง เออเอาลองเอา เออเป็นบ่สาวบ้านป่าบางเทื่อได้ อ่าแต่งไปอยู่ในเมืองเอาตัวน้อยแล้วใส่ก่อนเพราะใส่ตัวใหญ่
อืม
อืม ตกมัดบัดนี้
อยู่อยู่บ่ตอบ
ได้บ่ ได้ไหม
ถึ
แซ่บเนาะ
พอดีบ่อลิศ
สุกแล้วบ่
อ๋อ
ยังเหรอ
ยังยังอีกหน่อย
ยังบ่ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยเนาะปิ้งของผู้สาวปิ้งอีกเอาลิศยิ้มเนาะยิ้มใส่นั่นเนาะ ยิ้มใส่ปลานะ เอ
ยิ้มใส่ปลา
อ มันจังแซ่บมันจังหวานเด้ <coughs> อันนี้คือมาป่าธรรมชาติ เนาะ ของแท้เลยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวขาวสาวงามดินดำน้ำซุ่มได้ได้ดินดินแดนเมืองบุรพานี่ ดินแดนข้าวขาวสาวงาม
ยิ้มดีกว่า
หนังเราอะ
ยิ้มดีกว่าเห็ดหน้าบูด
อืม
<laughs> สายตาแบลดแบลด
ยิ้ม เอาเสื้อลงเออ
ค่อยไปอยากยิ้ม
นี่ อ้าวอ้าวอ้าวนี่มียิงนี่ อ๋อนี่นี่
อืม
อุ้ยต่อ
เฮ้ย <laughs> อย่าไปโอ้ยกระจัง
อืม
ยิ้ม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 
เจ้าสิบ่เว้าดอกเจ้างามแต่แต่จุอ้ายผู้แหละผู้เบิ่งผู้แหละ
อืม
เอฟ ซี ผู้เบิ่งนี่แหละ
นี่ เห็นในนี้นะใครแน่บ่
อืม
ใครแน่นี่
ลาย
อ่า
บ่เคยยอมรับว่าตัวเองงามนะ
เอ้ ย
อืม ปิ้งให้มันสุกๆคักๆบ่ลิศ
อืม
จึงกินได้บ่
จะมักกินดิบบ่
บ่
บ่เอาได้ดิ
กินดิบแต่บางอย่าง
สารตับได้
บางอย่างก็บ่ดิบ อ้าว สุกแล้วบ่ลิศ
สุกแล้ว
อ้าวสุกแล้วจับไปเลยสองปิ้งเลย เออนี่เพื่อจะได้กินปิ้งปลา
ดมก่อนเห็น
ฝีมืออลิศดมมึงดู
ดมแบบใด
อันจะเป็นติดหนัง
ไหนๆเลีย
หอมอยู่
เอามันบ่ได้ติดได้คันเจ้าบ่ดมมันติดมันติดในปิ้ง
เออ
วินยะ
อ่ะ
ลองดมเบิ่งเอา
อาที่ เด้อ
ลองเบิ่งดู <laughs> ลองเบิ่งเอา
บ้านเฮาก็เคย
อ้าว
เห็นเวลาเวลา
เออ
เวลาเจ้ากินปิ้งปลาปิ้งมันติดไม่ปิ้งเห็นอันติดหนังนะ
อืม
ไหนน่าจะ
อ่า
น่าจะ
อ๋อ
อืม เอาจับก่อนแป๊บนึง มึงก็ขี้ดินเต็มคอเลย
ชิโร่
อ้ายนี่ โอ้ขี้ปวกตกซะเนี่ย
คักนอกกระโตเขาเนาะ
สุดยอดเลย แบบธรรมชาติ
กล้วยป่าบ่กล้วยบ้าน จะปลูกบ่
บ่
ต้องกล้วยป่าเนาะ
กระดอ
อืม
อ่าตักแกง
อืม เฮ็ดบัด ขะดองเจ้าคือสิแพงเนาะ
เอาเท่าไรค่าดองนะอลิศ
ห้าล้าน
ห้าล้านพอ
ห้าล้าน
โอ้ยจกให้มือนี้เลย
โอ้ย เอาเฮอมื้อนี้เลยใช่บ่ ห้าล้าน
เอาดิเนาะ
ช่องถ้วยละ
ถ้วยเดียวเลยก็ได้นะ
เชื่อถ้วยเดียวเลย
เออมันได้หลาย
ห้าล้านห้าล้านแต่คำก็ห้าบาทเดือดตายโลด
อ่าตัว จกจก <laughs> จกบ่ได้นะ
ยอมนำคำเต
อืม มีแต่คำเว้านี่ได้อยู่ หลายคำอยู่คันคำเว้า นี่บรูบ่มีคำเนาะอย่าจะโทกมัน ใส่เลยเออ
ชี้ชัดบ่
เราจะมันเฮเราจะมันเห
สดเอ้ย อืมยันเหียบ่
มาตำแจ่วบ่
แจ่วบ่ เจ้าสิตำแบบใด บ่มีซ่า
อืมบ่ตำก็ได้
บ่ตำก็ได้อีนางขึ้นมาเข้ามา
โจน
อืมโจนโจน อืม
สั่นสั่น โกสั่น มุด
มุด
มุดเลย บ่ต้องอายอีลาเฮามาเนาะเฮามาโลดเฮามานั่งกินแซ่บๆโลด
นี่พี่น้องอ้าวจ้ำ สดมึงเนาะเอาลองสดบ้างเอาบ่วงมั้งอืมค่อยๆได้เย็นแห้งสดก็เอาอันนั้นเนี่ยเหรอวะ
เอาหยัง
ตักต้นตักหยังมาให้ซะ รักษาหุ่นบ่
ยันยันตุ้ย
บ่
ยันตุ้ย เอาอันนี้ไอ้ให้ปลาตัวใหญ่ๆ
โอ้ยหายช่องเธอแล้ว
<laughs> ให้ตลอดเลยเอ้ยวะ <laughs> ให้กินมีก้างได้ระวังได้ ก้างปลาคอบ่คือความหักได้ <laughs> เนาะ เอาพี่น้องมา เอาอลิพาจำก็จำได้
แซ่บเนาะอะไรเด็ดกินเนาะ
ปลาสดสดฮ้อนๆมือเช้าเลยเสี่ยว เพิ่นไปใส่มา แซ่บเนาะ กินไหมยับเข้า กินนะ ยับเข้ากินใกล้ๆไว้
ชิกะหมดอ่ะเยี่ยมเลย
กินแล้ว กินข้าวแล้วเราจังพากันไป หาเก็บหมากบวบจังหน่อยเนาะ ไปเลาะให้จังหน่อยเนาะ แล้วย่องเมื่อเนาะ อืม เย็น